หลังจากที่ฐากูร ตะเภาพงษ์อดีตสามีพิธีกรและนักแสดงสาวเป็กกี้ศรีธัญญาหรือดรุณีสุทธิพิทักษ์ค่ะ ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้แฟนสาวได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว เตรียมเป็นคุณพ่อป้ายแดงนั้น ด้านเป็กกี้ค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุค่ะว่ารำคาญเหมือนกันเนอะดิฉันได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยมีแต่เสียกับเสียเสียเวลาชีวิต เสียใจเสียเงิน ต้องโดนลากไปโยงกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อ ยังมีหน้ามาทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีก ชักโมโหแล้วนะ กับความแปดเปื้อนที่หยิบยื่นมาให้เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นให้มากทำอะไรไว้มีหลักฐานหมดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ผู้ชายตอจุดๆๆมันทุเรศมากนะแฮชแท็กจะไปทำเรื่องหาเหวอะไรก็ไม่ต้องมาโยงก้าวไปข้างหน้าเลยมึงเลือกแล้วค่ะแล้วก็ไม่ต้องเสือกไปพูดกับใครว่ามึงพลาดเพราะผู้หญิงบอกมีปีกมดลูกข้างเดียวท้องไม่ได้ สงสารเด็กแฮชแท็กบทละครเรื่องวันสนุกดี นอกจากนี้ค่ะเป็กกี้ยังได้แคปภาพคอมเมนต์ที่มีการโต้เถียงกันซึ่งคอมเมนต์หนึ่งระบุว่าผมจะทำยังไงได้คนที่ไม่เลือกเราก็คือคนที่ไม่เลือกเราเข้าใจไหมโดยเป็กกี้ค่ะระบุแคปชั่นเด็ดว่าอย่ามาพระเอกไม่ได้จองเวรใครเลยปล่อยนานแล้วมีคนดึงเราลงไปต่ำต้องปกป้องตัวเองละค่ะต่อมาเป็กกี้ได้โพสต์คลิปตัวเองพร้อมระบุข้อความค่ะว่าเธอเก่งที่สุดในเวอร์ชั่นที่เธอเป็นแล้วในยามวิกฤตถ้าไม่มีใครปกป้องเธอเธอควรจะปกป้องตัวเองค่ะ